สวัสดีจ้า นี่นะ ก็วันนี้นะก็จะมาแกะนะคะ มีคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านนะคะ ส่งที่นอนผ้าห่มมาให้กับหนูขวัญนะคะ นี่น้องขวัญใจก็มีผ้าห่มที่นอนเยอะแยะเลย อุ่นๆไปเลยนะคะ นู่น ไปดูสิพ่อควานจะแกะแล้ว พ่อควานจะแกะแล้ว
เออนิ่มสวยจังเลย
โอ้โห นุ่มเลยนุ่มเลย
มาแล้วมาแล้วมา
คุณแม่ก็อยากมาดูด้วยนะ
โอ้อยากได้แล้วอยากได้
คุณแม่ก็อยากมาดูด้วย อุ้ย
โอ้ชอบใจชอบใจ
อุ้ยชอบไหมคะ ชอบไหม โอ้ โอ้ยชอบสีฟ้า น้องขวัญใจชอบสีฟ้า อันนู้นโอ้อันนู้นสี สีเหลืองส้มๆ เปิดเลย เปิดเลยค่ะอู้ยาวเกิน ยาวเกิน เดี๋ยวพับใหม่ก่อน ชุบ นี่ เอาช่วยช่วยช่วย ช่วยเปิดช่วยเปิดค่ะ น้องขวัญช่วยเปิดพ่อควาน เอ๊ะน้องขวัญบอกว่าอันนี้คืออะไรนะ อ้าวเปิดเลยค่ะน้องขวัญหยิบออกมาเลย
โอ้
โอ้เหมือนกันเลย แต่คนละสีคนละลายนะคะ นี่ ก็มีคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ ที่นอนให้กับน้องผ้าห่มนุ่มๆสบายๆให้กับน้องนะคะ นี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ล่านะคะ ขอบคุณแม่ยุ้ย ขอบคุณแม่ลี ขอบคุณพี่มีนานะคะ แล้วก็แม่ๆทุกๆท่านนะคะ ทั้งที่น้องควานไม่ได้เอ่ยนามนะคะ อาจจะเอ่ยนามไม่หมดนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ หนูขวัญก็ชอบใจ ผ้าห่มใหญ่เลย อึ๊บ ไหน สวยไหม โอ้โห ได้พี่กระต่าย พี่กระต่าย พี่กระต่าย โอ้
ไปเห็นดูวัดนึกว่าตายไปแล้ว แกน่าดินจำศีล
นี่ โอ้ สีชมพู หวานแหววเลย อ่ะช่วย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 หยิบออกมา อ่ะช่วยหยิบออกมาหน่อย
แกะ ตักรอเสิร์ฟ
แล้วก็กีฬาห้องเราเนาะ
เดี๋ยวจะมีอะไรนะ
นี่
คือตัดไหน
เออ
กับเอง
นี่ เอามาแล้วมาแล้ว
อย่าฝึกเรา
เอามาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้โห แม่มะลิ แม่มะลิ แม่มะลิอยากได้ แม่มะลิอยากได้ โอ้โห สวยมากเลย อ้าว อุ้ย
อ๋อรู้ว่าตอนนี้
อุ้ย
เลาะเลย
อุ้ย อุ่นไปเลยไหมน้องขวัญ น้องขวัญอุ่นไปเลยไหม
ดักมาไงมีพายเด้ง
อะต้องให้เนาะ
อยู่ตัวนู้นเลย
น้องขวัญอุ่นไปไหม โอ้โห สีชมพูเลย
อ๋อหนัก
เอ้ย
เบกเบกเนี่ยบัตรเฮ้ยนี่
โอ้
บัตรอาทิตย์ทำไมเฮ้ย
นี่อ่ะ
นี่อ่านรัวเลย
นี่ตัว
เปิดอีก
เนย
ที่
อันนี้เปิดอีก
ซิงเฮ้ย
เนย
เปิดไหม เปิดไหม
เปิดล่วงมาเมน
ซิงเฮ้ย
เปิดไปกี่ละ
ผับรอบผับรอบผับตุ้งตัว
เบิ่งแล้วเนย
อันซับกันไหน
เออนอนน้อยทับไป
โอ้ยเอ็นตัวลงไปนอนแล้ว
เออเนี่ยตรงนี้นะแต่ตุ้งเนาะ
เอ็นตัวลงไปแล้ว
เองดูอันนี้
อุ๊ยช่วยแกะช่วยแกะ
เชื่อดูอันนี้
ช่วยแกะ
ดูสินี่ที่นอนนู่นดูเอา
ช่วยแกะช่วยแกะช่วยแกะ
เป็นน้องตาน่ะ
ดูพ่อเองพ่อเองก็ปูให้มันอยู่นู่นเขากำลัง
ช่วยแกะช่วยแกะ นี่โอ
มาแล้วมาที่นอน
แต่งที่นอนใหม่อยู่เนี่ย
ก็ได้ก็ได้คน
้ มีอะไร มีอะไร เป็นอะไรเนาะ
นี่ไงก็ที่นอนตั้ง
โอ้โห
ผ้าห่มเป็นสิบผืนละมั้ง
แต่น่าจะยกน่าจะยก
ที่นอน
นี่
มาจะ
ที่นอนเลยอ่ะนี
เจ๊ยกนู่นเจ๊ยกนั่นอยู่ตรงที่นอน
น่าจะยกน่าจะยก
่ อ้าว
เจอหน้าตะวัน
โอ
เจียน้ เจียนเจียนกล้วยมาก
แกะออกได้ไหมน้องขวัญ โอ้
อ๋อนักวันไม่ยอมนอนแล้ว
ยช่วยพ่อควานแกะแล้ว โอ้ อู้ โอ้ ว้าว
เออ
มีหลายผืนเลยสลับกัน วันละผืน วันละผืน วันละสีสดใสเลย
Happy birthday
นี่ ไปนอนเลย พุบเลย
จ้า
เหยียบเลย
<laughs> ฟุบลงไปเลย
ลองไปยางมาโซ่ลองกระดกเลย นี่คืองาน่
นี
เป็นนี้เราเกี่ยวมา
ชอบไหมคะ
เกี่ยวพูดพูด
โอ้โห ดูทำท่าสิ
เกี่ยวพูดพูด
โอ้โห
เป็นนี้เกี่ยวไหม
โอ้โห
เนาะ
ยะเอเป็นสีวัยรุ่น
แก้วแก้วแก้ว
ไงนะ
เป็นสีวัยรุ่น
ปีไงเอ้ยพูดพูดพูด
ดูสีวัยรุ่นตัวตึง
แต่คือพูดพูดยังไงเอ้ย
อ้าว นอนหรือยัง นอนหรือยัง
ตักมาในห้องเลย
เดี๋ยวคณะกันกันคณะยังไง
ยังไม่ง่วงนะคะยังไม่ง่วง
ยั่วยั่วไปคุยกัน
โอ้โห
แล้วกินแล้วมองกิน นอน
กินนอนเนาะ
ไปนอนนอน
นี่ก็คือรู้ โอ้นอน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 
อ่ะนอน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  อ่ะนอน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 โอ้โอ้
อืมตีเลยไอ้จะได้ก็ได้
เออเออนอน
โอ้โอ้โอ้
ไม่ต้องร้องเดี๋ยวไม่ตกใจ
หนูไม่ยอมหนูจะนอน
โอ้
อืม โอ้ยละ
นี่ หนูชอบอันไหน
ละ
น้องขวัญใจชอบอันไหนเอ่ย
ละไอ้ละ
โอ้โห ห่มทีเดียว ห่มทีเดียวหมดเลยเหรอน้องขวัญ
ยังอ่อนเลยยกคุมกระดอยก
นอน
โอ้โห
โอ้ยใจหมดเลย
ลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลง เอ้ย
นี่
เย้ เนาะ
นี่คุณแม่ คุณแม่มาถามน้องขวัญชอบไหมคะ น้องขวัญได้ที่นอนนุ่มๆชอบหรือเปล่า โอ้โห เป็นยังไงคะน้องขวัญ นี่อ๋อเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว ชอบนะคะ ชอบชอบ
อืม
เออ ขึ้นไปนอนขึ้นมานอนกับพ่อควานแล้ว ขึ้นมานอนกับพ่อควานแล้ว ฮึบอืม
พอกิน หลายเลยเนาะ คือพอกินมาได้กินมันกิน
ไป
เออ
<laughs> น้องขวัญบอก เอ๊ะ หนูจะนอนผืนไหนก่อนนะ จะนอนอันไหนเอ่ย นี่พี่ม้า พี่ม้า พี่ม้ามาแล้วพี่ม้ามาแล้ว
ขนมไข่เต่าแซ่บเด้อ โอ้ฉลาด
พี่ม้ามานอนเป็นเพื่อนน้องขวัญใจหน่อยจ้า
เอา มาดูเจ้นะ
ให้ชอบกินตุกของกิน
เจ้ เขามาทอดไว้
เอาไว้ให้
ขนมไข่เต่าก่อนนะอู้
พี่ป้อ
อร่อยของเขาอร่อยจริงๆ
กินเลยว่าพี่ป้อก็กินเขาด้วยเนาะ กินให้ของน้องแน่
เนี่ยสไลด์มองมองสไลด์กี้
ทำให้น้องทำมากิน
มอง
มาแล้ว
มองสไลด์เนี่ยเนี่ยสไลด์กี้
มาแล้ว
ไอ้เทียบหน้าว่ะ
ฮึบ
เจอนะ
อืม
มันสวย
ค่ะน้องขวัญใจนะก็มาขอขอบคุณแม่ๆนะคะ สำหรับที่นอนผ้าห่มนุ่มๆให้กับน้องขวัญ <laughs> เดินเล่นใหญ่เลย
เจ้ายังพูดจักเลย
ชอบเลย อืมตีดากหน่อย
โอ้สวย
ไปหัดมอสิ ดูเขาที่ตัวอย่างเลย
บอกสไลด์เนี่ยนี่สไลด์กี้เอา
ไปเลย
สบายมากเลยไปมองเลย เดี๋ยวว่าดุ
รอดู
ไป เอ๊ะ ต่อเลย ใจนึกเลย มันอมใจจริง
ตอนนี้น้องยังไม่ง่วงเล
มันใหญ่บ้านจะได้ดิ
ย นูนขึ้นไปขึ้นไป
ที่ดูว่า
ถ้าง่วงน้องขวัญก็ต้องมาตรงนี้นะคะ น้องขวัญ เอามานอนตรงนี้ นอนผ้าห่มนุ่มๆ ที่นอนนุ่มๆ
โอ้ยโทษนะ
โอเค เขาเล่นนั่นกัน
เขายังยาก
ดี มาขับขับเสียปี
ไปเที่ยวเนี่ยเจ้าเอ้ย
เอาไปขับขับที่ตัวเครื่องตี
เขาตามใจ
<laughs> เดินผาไปเลยโอ้ย
ขับที่บ้านไม่ได้อยู่
ไปได้ไม่ได้เลย
ได้ไปไหน
ตาเลย
ไปกับบ้านเนาะ
มัดลง
เดินไปไหน เดินไปไหนเนาะ เดินไปไหนเนาะ
ช่วงนี้ของต้มต้มใบ